มีความสุขของพี่เขาแล้ว
ค่ะ
ห้าสิบแปดนะเบอร์ห้าสิบแปดเอาอะไร
ขอประกันเลย
ขายดี ขายดีมาก <laughs> น่าลำของอร่อยที่สุดในเชียงใหม่
มาล้ำไง
จุดเช็คอิน มาเชียงใหม่ต้องมากินที่นี่นะคะ
อ่าห้าสิบเก้ามาเลยครับ
ถ้าไม่มากินกล้วยทอดที่นี่แล้วไม่ถึงเชียงใหม่เนาะ
เท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
แปดโมงเช้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ ทุกๆท่าน
อ๋อ
มีไส้กล้วยไส้ถั่วไส้เผือก ไส้มัน อันละแปดบาทนะคะกล้วยปิ้ง
โอ้
ข้าวมันปิ้งข้าวมันปิ้ง
แสดงว่าไม่พอกิน แล้วก็กินผมไปเลย
กล้วยทอดบัตรคิวนี่ถุงละยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบนะคะข้าวเม่าลูกละสิบบาท ใช้บริการได้นะคะ ขอบคุณค่ะ